ติดปะเนี่ย เอาเรื่อง แต่เป็นมักกันว่ะรอบนี้ T34มันเขอะขา มึง เข้าใจใช่ไหม เออ กูว่าเนี่ย ไอเนี่ยไอฮาชิเนี่ยเดือดสุดเล่ามันยิงปืนใหญ่หนึ่งนัดแล้วก็ยิง missile 6นัดแล้วก็กลับมายิงปืนใหญ่ได้อีกหนึ่งนัดอ่ะ มันเท่ากับออกไปตั้งเหมือน8ลูกอ่ะ ยังไงก็แตกกูบอกเลยรถถังอ่ะชุดเดียวแตก แต่ถ้าแม่นT34แม่นกว่า แล้วหยุดจด
Need to capture that objective.
กำลัง จากนั้นกระเทาะอยู่เลยเฮ้ย กูโดนลูดจนตายกูว่าโดนหนามตาย
We must take control of that objective.
ห้องเต็มว่ะหรือเพราะว่าเสาร์อาทิตย์วะแจ็ค เนาะ น่าจะแหละ มันต้องมีเหตุผล เอ๊ะรถถังเกิดตรงไหนวะคุณลืมหมดละ ตรงนี้แซกใช่ปะ
Watch there!
ขึ้นไอ้แซกขึ้น ไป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  Let's go
Listen up! Defend the objective!
เมื่อกี้เหมือนใครกระโดดเลยใช่ปะ เจอแล้วไปสนับสนุนเพื่อนไป ไอ้แซกซีเยอะมาก
We're taking that objective.
และอ้าวทำไมเอเสียแล้ววะไวจังวะ ต้องนั่งไงวะเนี่ย เอาขึ้นหัวแม่ง โอ้ยเฮียสนายยิงกูอายเฮ้ย JPN อีกอะ แม่งไม่เครื่องบินก็รถถัง ไอ้แซกกูว่าไปยื้อหลังมาก่อนดีกว่าไม่งั้นเศร้าอ่ะ ไปเอาเอก่อนดีกว่า
Keep your eyes open and take that objective.
งั้นเดี๋ยวโดนต้อนหน้าต้อนหลังจบเลย ตกใจคิดว่ามีเครื่องบินไอ้เหี้ย เยอะไหมอยู่กันเยอะหรือเปล่า ดูซิ โอ้ยเหี้ยกูว่า การันไม่เหมาะกูอ่ะ
Someone get me out of here! Can anybody hear me?
แซกไอ้เหี้ยตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยได้รถถังว่ะมันต้องสายอะไรวะแซกสายไฟปะด่านเนี้ย กูว่าใช่ ไปแล้วสายไฟละ สายไฟยิงโมกแล้วกัน เอ้ยไม่จำเป็นดิปืนใหญ่ไปเลย แล้วก็นี้ แล้วก็ไรแทง กระสุน ไป มาไล่แซกไอ้เหี้ยปืนกระบอกเบลเลอร์ อุ้ยรถถังมาครบเอนี่หว่า ไหนวะ โอ้แต่ลูกกระสุนโหลดช้ามาก แต่โดนทีบอกเลยว่า จากหน้า แต่ไม่โดนนะเด็ก แต่คือไม่โดนโอ้โหบิน ละเดน โอ้แตกยับ เอ้ยมีเครื่องมีอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ มีเรือไอ้เหี้ย ไม่โดน โอ้ยเซเซ เซ กูไรแทงเว้ย อัพไรแทงมา
We have secured objective Able.
We cannot lose control of this objective.
เผามัน
Whatever it takes, defend this objective.
We are losing objective Able.
ใครยิงมาวะ มาแด้ มาไล่แทงกันหน่อยเฮียมาแด้ มาเดี๋ยววะ เผา เผา เผาเว้ยไล่แทงเว้ยคนจริงเว้ยเฮียไม่ได้สัตว์ <laughs> ไอ้เฮีย ของมันต้องชน มึงทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะวิ่ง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 ไปไหน
Stay close and defend the objective.
ตรงไหนเยอะแซก ผมกำลังเคลื่อนเข้าไปหน้าเซ เยอะไอ้สัตว์เผา ไรแทงเว้ยเผา เผา บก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 
Everybody go! Go!
Enemy soldiers are taking objective Baker.
ยิง กูก็ว่าอยู่ทำไมแม่งไม่เคลื่อนตัวไอ้ห่าแม่งวางระเบิดไว้ แต่กูไร้แทงเว้ย กูถึกมาก มันจะปั๊มกูแล้วไอ้เหี้ยไม้ถูส้วม เฮ้ยโดนใครไม่รู้อยู่ในนั้นแหละ ยิงเข้าไป โอ้พลซ่อมแซกมาแล้ว ไหนวะ เหี้ยคอหันช้า รถจะพัง ไอ้เหี้ยยิงย้อยไม่โดน
It's not over yet. Don't give up on the possibility of victory.
ไปไหน จะไปไหนกันเผา เอาให้หมด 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 กูไรแทงเว้ย ก็ถึกบอกเลยเหี้ยตายเนี่ย แต่เสียงเดียวปืนใหญ่มันยิงช้าเฉย เดี๋ยวกูจะพาเข้าซีด้วยแซกเอาคันเดียวเข้าไปในซีเลย เอาไปเผาข้างใน
Listen up! Defend the objective!
ไอ้แซกมึงไปเล่นT34ดิ ไอ้แซก เอา ไอ้มาคลองรถถังไว้ก่อนมาคลองรถถังไว้ก่อน มาขึ้นคลองรถถังไว้ก่อน ขึ้นไงวะ แล้ว นั้นมึงเล่นไรแทงคันนี้นะ ได้ Squad Promote มา พร้อมจะเป็น T34 สนับสนุนไรแท็กอีกที ใครเข้าใกล้มึงกูยิงทิ้งหมด เอาง่ายๆเรียกมาแซก เรียบร้อย ไป สัตว์สองคันละรู้เรื่องเลยงานเนี้ยไอ้เหี้ย หน้าซีพึบเลยว่ะ ไอ้แซก คอยแทงให้กูยิงกอดให้ แซกเหมือนมีคนจะเข้าหลังมึงจากแผนที่ อ๋อไม่ใช่มันจะเข้าบีมันจะเข้าบี มันอยู่ไหนไอ้คนจะเข้าบีเมื่อกี้ มันอยู่ในหมอกนั้นใช่ไหม ไม่รอดไม่มีสิทธิ์รอด อ่ะโดนเที่ยไปน่ะ ไอ้แจ็คนั่นไรแทงนะ <laughs> ปืนไฟก็ไม่ใช้แซกผมไม่ยิงมัน
Defend the marked objective.
พอไม่มีไรแทงแล้วรู้สึกหวาดหวั่น ไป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 
Get going!
ปูพรมไปก่อนเซฟเผื่อมีคน ปูเข้าไปปูเข้าโอ๊ยอะไรอะ อะไรยิงมา มันอยู่ในรูไอ้แซกมันอยู่ในรูมันอยู่ในรูจะเข้าเออะ ไหนวะ มันขับไปได้ด้วยเหรอไม่ได้ดิ อ๋อแตก ไอ้ ไอ้เหี้ยมากันเต็มเลยเย้ไป เตะสโมกให้ไหม กูว่างานนี้มันล่อกูละมันเล็งกูละ ลูกกระสุนหมดแซก ไม่ได้ไปแต่ตรงนี้สักทีหาเลย
Eyes open and take that objective.
มาแล้วแซงมาแล้ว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  ต้องได้ซีเฮียมีT34แล้วต้องได้ซี นั่นไงกูว่ากำลังจะพูดเลยไม่ใช่มีกับระเบิดนะไอ้ห่าเฮ้ย ไอ้ห่ากำลังจะพูดพอดีเลยดีกว่า ได้สี่เว้ยนั่นแหละกูบอกเลยยิงกดมัน พวกมึงอยู่ไหนกัน ยิงกดไป อย่าให้พูดได้เกิด อย่าให้มันได้พูดได้เกิด กูไม่ให้ใครพูดเกิดทั้งนั้น หมดลูกหมดไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราถังมันอยู่ไหนมาได้ อย่าให้กูเติมสะพายได้นะกูยิงกดไม่หยุดนะบอกก่อน มันยิงมาแล้วไม่รู้ใครยิงมา กำลังจะเติมสะพายเลยเหี้ย เจอแล้วไอ้สัตว์ยิงมาทำไม ใครให้มึงยิงมา มาไอ้สัตว์รถถัง 3-4 คันเนี่ยเอาเด็กมา จะแพ้อีกก็ให้มันรู้ไป เฮ้ยสไน พามาในพวกสไนชอบอยู่ฝั่งขวานะ พามา <laughs> ถูกใจสิ่งนี้เฮีย หมอมันมาเย้ง โอ้ถ้ารถถังกูเข้า ฮะ เฮ้ยใครยิงอะไรเรามาวะ ดอนในสัตว์ดอน รูนั้นใช่ไหมรอแป๊บ รอกูแป๊บโอ้เต็มเลยเฮียเอาไปแดก โอ้โหแตกเป็นลังเลยเฮียเอาไปแดก อย่าเสี่ยงดีกว่าเนาะ แต่ทางนี้มันก็พยายามมา ยิงกดให้เพื่อน ยิงกดให้เพื่อน สะใจจริงๆ ไม่ต้องพูดได้เกิดกูบอกเลยงานนี้ไม่ต้องออกมาไอ้เหี้ย JB เท่านั้น เอ้ยพวกมันต้อง V1 เลย ยิงสนับสนุนรถถัง กดเข้าไป โดนเนี่ยโดนอ่ะโดนโดน โดน กูยิงโดนอะไรไม่รู้อะแซก มันเหมือนโดน damage รถถังอะ แล้วใครเบิ้มสะพายเนี่ย ชิบหายละไอ้แซก สะพายเราเนี่ย สโมกก่อนเลยถ้างั้น อ๋อทั้งปืน อะไรอ่ะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเยอะ หาชี้ยิงมาเฮียยิงกดไปยิงกดคืนไป กูก็ว่าอยู่กูยิงโดนอะไรเฮียฮาชินี่เอง ไม่รอดไอ้สัตว์ไม่รอด ไม่มีผู้ใดรอดเล่น แต่กูไปได้ ไอ้เฮียออกมาไอ้พวกญี่ปุ่น <laughs> เฮ้ยฮาชิจะออกมาเว้ย ฮาชิยิงกดออกมาดิเหี้ยไม่ได้กูยิงกดเข้าไปเหมือนกันมา จะพังเหรอ เอ้ยมันถ้ามันจะพังเดี๋ยวกูเข้าไปยิงกด เราแป๊บใครสร้างบังเกอร์อะไรวะเนี่ย มันไส้ ฮาชิไม่ได้ออกอะกูบอกเลยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไอ้มันเบสคอร์สี่รอบติดเลยวันนี้เฮ้ย เอาเรื่อง ไอ้นี่พ่วงมากับเราหลายตานายแซกไอ้คนเวลเท่าไหร่วะ เวล31อะใช่ป่าวะใช่คนเดียวกันวะ ไม่รู้วะจำไม่ได้ไอ้ไม่ใช่ดิเวล20ดิไอ้คนแรกอะที่ได้ที่หนึ่งอะ เอาเรื่องงานนี้